สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ เอ็น พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราจะพาชมรถน่ารักนะคะ ตกแต่งสวยงามแบบพิเศษให้ด้วยเลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Mirage Smart CVT ค่ะ
อ่าเป็นตัวล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบสี่แล้วก็เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ถ้ารวมค่าสีขาวแล้วนะครับราคารถนะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้ามีสิทธิพิเศษนะคะ เป็นโปรรัฐวิสาหกิจนั่นเองค่ะ
ก็ได้สิทธิ์นะครับพิเศษของรัฐวิสาหกิจเลยนะครับทำให้ลูกค้าคันนี้ออกรถใช้เงินอยู่ที่
เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะ แต่ว่าผ่อนสบายๆเพียง ห้าพันเก้าร้อยหก บาท เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีค่ะ
เพราะได้ดอกเบี้ยต่ำสุดๆนะครับแค่เพียง สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ คงที่ตลอดสัญญากันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ รวมการตกแต่งรถสวยทั้งคัน แล้วก็ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ห้า ปีด้วยนะคะ
โอ้โหคุ้มค่าสุดๆกันเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ
สำหรับการตกแต่งรถคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะกับ Limited Edition สามารถเลือกอักษรนะคะ แล้วก็ให้เราออกแบบให้ได้ตามที่สั่งเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกขลิบด้วยสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวสมาร์ทตัวท็อปนั่นเองค่ะ ส่วนไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ daylight สวยงาม ตัวไฟตั้งระบบออโต้เปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อม สเกิร์ตรอบคันที่เราแถมฟรีให้มียี่ห้อแล้วก็เวอร์ชันให้เลือกมากมาย ลูกค้าเลือกรับเป็น Rider วี หนึ่ง นะคะ ก็จะมีตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำเมทัลลิกทำให้ดูหรูหราเงาพรีเมียมนะคะ ขลิบด้วยสีแดงให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ยังมีไฟ daylight นะคะทำให้ดูโฉบเฉี่ยว สวยรับกันทั้งคันเลย นอกจากนี้ยังมีระบบอัจฉริยะนะคะ เอฟ ซี เอ็ม หรือ ยู เอ็ม เอส ด้วย เตือนการชนหน้าตรงนะคะ ชะลอความเร็วเนาะช่วยเบรก แล้วก็ป้องกันการชนกำแพงด้วยนะคะ
ล้อของ Mirage Smart นะครับก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับเป็นสี two-tone นะครับนี่มาเป็นดำตัดกับเงินนะครับเป็นลายใบพัดกันมาเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมยางของ Bridgestone นะครับไซส์ขนาด หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับก็สวยๆพอดีซุ้มเลยนะครับสำหรับด้านหลังของตัว Smart ไม่ต้องไปเซ็ตค่าเลยนะเขาจัดการมาจากโรงงานให้เลยนะครับนอกจากนี้ระบบเบรกก็มีให้พร้อมไม่ว่าจะ เอ บี เอส อี บี ดี หรือ บี เอ นะครับก็มีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มมีการติดตั้งเรียบร้อยรอบคันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์หรือความเข้มเองได้นะครับกันสาดข้างติดให้ครบทั้ง สี่ บานเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวติดให้เลยนะ เวลาล็อกรถนะครับ กระจกนี้จะพับอัตโนมัติเอง แล้วเวลาปลดล็อกก็จะกางออกเองอัตโนมัติให้เรารู้ว่ารถคันนี้ล็อกหรือไม่ล็อกด้วยนะครับ กุญแจรุ่นนี้ก็ให้กุญแจเป็น เค โอ เอส นะครับ กุญแจ keyless เราแค่พกกุญแจมาใกล้ๆ สามารถล็อกรถ หรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ยังมีการตกแต่งของตัวสเกิร์ตด้านข้างของ Rider นะครับ มีทั้งสีขาวสีเดียวตัวและสีดำเงานะครับ มาให้แบบดูโดดเด่นมาก แล้วก็ยังมีการตกแต่งเสาอากาศครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานนะคะ เป็น curve ดีทรงสวยมากเลย มีไฟเบรกให้เรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ มีไล่ฝ้าแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาจะมีระบบอัจฉริยะนะ สามารถเปิดประตูจากตรงนี้ได้เลย พกกุญแจอัจฉริยะไว้ภายในรัศมี เจ็ดสิบเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามเห็นชัดนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ กล้องมองภาพขณะถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นอัตโนมัติที่หน้าจอให้เลยนะคะทำให้ถอยจอดได้อย่างปลอดภัยนะคะ นี่แล้วก็ชุดแต่งนะคะ เป็นท่อเป็นโอ้โหเป็นท่อกลมขนาดใหญ่เป็นท่อบาซูก้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเป็น วี หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีทั้งสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็วัสดุจะเป็นสีดำเงาทำให้รถเนี่ยดูพรีเมียม ตัวท่อก็เป็นท่อโครเมียมนะคะ ก็ดูแบบหล่อดุดันกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะไฟเบรกด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นบ้างๆคลิปด้วยสีแดงดูสปอร์ตรับการลงตัวนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยด้านในไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของนะคะให้มีม่านบังตาให้นะคะ แถมยังมีกล่องเก็บวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบชัดเจนนี่ข้างล่างกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น มีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะ ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาป่ายางเหล็กลากจูงประแจขันบล็อก ส่วนแม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับ ถ้าพื้นที่เก็บของเท่านี้ยังไม่เพียงพอนะคะ สามารถพับปรับเบาะได้นะคะ แบบ สี่สิบหกสิบ ด้วยนะคะ ก็จะสามารถ เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของได้อีกค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในรถกันต่อค่ะ
ภายในของ Mirage Smart นะครับจะมาเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับเป็นไฮบริดเลยนะครับคือด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังนะครับส่วนตรงกลางอาจจะเป็นผ้านะครับเป็นผ้าลายสก๊อตนะข้อดีก็คือตัวนี้มันก็จะไม่ร้อนมากเวลาตากแดดนานๆด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้ครับก็จะให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้ามีการตกแต่งหุ้มหนังให้ดูพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็มีมอเตอร์ในการช่วยควบคุมหรือหมุนพวงมาลัยได้ด้วยนะครับปุ่มต่างๆมีให้ครบนะครับเนี่ย Cruise Control ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลสามารถล็อกที่ความเร็ว สี่สิบ ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้รถสามารถวิ่งนิ่งๆโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่าก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับไฟก็มีระบบอัตโนมัตินะครับ set auto ไว้ได้เลยนะเวลาเข้าที่มืดไฟจะติดเองอัตโนมัติออกที่สว่างนะครับไฟก็จะดับให้เองอัตโนมัตินะครับปุ่ม Push Start มีให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงนะครับสามารถสั่งการเปิดปิดตรงนี้ได้มีระบบ traction control นะครับการเปิดปิดระบบควบคุมสมดุลรถก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับนะครับมีสามารถควบคุมได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีการควบคุมให้ตรงนี้เลยและกระจกมองหลังของรุ่นนี้นะครับก็ให้มาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติเวลามีไฟสูงสาดมาจากข้างหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่นะตัวกระจกจะเปลี่ยนสีไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาเราได้นะครับตัวนี้สามารถเปิดปิดการทำงานระบบอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็ให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับเราสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะครับทั้งเปิด
ที่ปัดน้ำฝน
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้นะครับต่อ ยู เอส บี ก็ได้หรือสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto เพื่อเปิดเพื่อแผนที่ Google Map ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เชื่อมกล้องหลังมาจากโรงงานเลยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นนะครับตรงนี้เลยนะพร้อมสเกลถอยจอดให้การขับขี่เราง่ายขึ้นนะครับระบบแอร์รุ่นนี้ก็ให้มาเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับเราสามารถเซตอุณหภูมิที่เราต้องการได้เลยนะเดี๋ยวเขาจัดการที่เหลือเองนะครับถ้าตั้ง auto ไว้อะเหมือนแอร์บ้านเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆระบบ Auto Start Go นะครับช่วยควบคุมค่าไอเสียที่ปล่อยออกมาก็มีมาให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็ให้มาเป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะครับการเปลี่ยนเกียร์ก็ไหลลื่นนะครับประหยัดน้ำมันรวมถึงมีโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซงแล้วก็มีเกียร์ low สำหรับขึ้นเขาหรือลงเขาให้ด้วยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารตอนหลังของรถมิราจนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็สามารถนั่งได้อย่างสบายนั่งได้เต็มที่สามที่นั่งเช่นกันนะคะ มี belt ให้ครบทุกตำแหน่ง ที่ขาที่ศีรษะก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะ เพราะว่าโจรก็สูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเบาะอย่างที่บอกว่าสามารถพับแบบ สี่สิบหกสิบ ได้นะคะ ถ้าจะขนของก็สามารถพับกลางได้ นี่มีที่โหนนะคะ ให้ครบเลย มีหูเกี่ยวของนะคะ แล้วก็มีที่ใส่ของนะคะ มีช่องเก็บของต่างๆ ให้ด้วย ครบครันเลยทีเดียวค่ะ
และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับของรถเราก็คือความคล่องตัวนั่นเองครับเพราะมีวงเลี้ยวนะครับแคบมากๆแค่เพียง สี่จุดสี่ เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ว้าวทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างง่ายดายนะคะ ทั้งการถอยจอดเข้าซองหรือว่าเข้าซอยแคบๆนั่นเอง และที่สำคัญยังประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร เพราะว่าเป็นเครื่อง
อ่า
Eco Car แท้นะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ
อ่าแล้วก็จับคู่กับตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับบอกเลยว่าการประหยัดน้ำมันนี่คือให้สุดเลยนะครับแล้วก็ยังรองรับน้ำมันต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลนะครับ เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ รถเราก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ออกรถกับเราเราฟรีแพ็กเกจเช็คระยะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลให้ด้วยนะคะ จะเป็นการฟรีทั้งค่าแรงเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆ ในการเข้าเช็คระยะ ห้า ปีแสนโลนี้ เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยค่ะ
แล้วยังไม่พอนะครับพอมีแพ็กเกจตัวนี้ครับเราจะได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ได้ถึง ห้า ปีด้วยนะครับ
โอ้ขับคันนี้ก็อุ่นใจสบายหายห่วงเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าไม่ต้องมารับรถเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพารถไปส่งให้ถึงบ้านกันค่ะ
อ่าครับกำลังรอสวยๆอยู่บ้านเลยครับเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ